วันนี้ เราจะมาคุยถึงหนังสือ ก็มาแนะนำหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะฮะหนังสือเล่มนี้ก็คือ ผมก็เพิ่งมาอ่านตอนอายุเยอะแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่า อ่านแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของหนังสือก็รู้สึกว่า ได้ผลดีกับตัวเองค่อนข้างจะมากก็เลยอยากจะมา แนะนำเพื่อนๆลองดูว่าหนังสือเล่มนี้จะ เกี่ยวหรือจะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนก็ลองฟังกันดูนะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อ หนังสือก็คือ หมาน้อยสอนรวย หนังสือนี้ก็จริงๆมันมีที่ผมมีถึง 5-6 เล่มนะผมก็ซื้อเก็บไปแล้วก็ มันมีมูลนิธิอะไรผมจำไม่ได้ก็เอามาให้ไว้เล่มหนึ่ง ก็อ่านแล้วผมก็อ่านหลายรอบอ่านแล้วก็ ปฏิบัติตามคำ แนะนำของหนังสือถ้าคุยเรื่องหนังสือถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเริ่มอ่านนะเกี่ยวกับธุรกิจการเงินเนี่ยนะฮะผมแนะนำหนังสือเล่มนี้เล่มแรก จริงๆมันมี2เล่มนะผมกะว่าจะ กำลัง ตัดสินใจชั่งใจอยู่ว่าจะแนะนำเล่มไหนดีระหว่าง2เล่มนี้ก็คือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวกับหมาน้อยสอนรวยนะฮะสำหรับเริ่มแรกนะ อันนี้ก็คือผมจะมาคุยเรื่อง เล่มนี้ก่อนของเรื่องไอ้เล่มที่ชื่อว่าหมาน้อยสอนรวยเพราะว่า ส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะรู้สึกรักและผูกพันกับหนังสือเล่มนี้มากเพราะว่า พอจะเก็บเงินได้ขนาดนี้ผมก็ใช้ปฏิบัติตัวจาก หนังสือเล่มนี้นะครับเอาประโยชน์จากนี้มา กฎ4ข้อของหนังสือเล่มนี้นะที่ผมเน้นจริงๆเลยค่ะก็ที่คือ ที่ใช้จริงๆคือ1ไม่ใช้บัตรเครดิต อันนี้ผมก็ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ข้อที่2ผ่อนชำระให้ต่ำที่สุดตอนนั้นผมเคยเอารถ ไปเข้าไฟแนนซ์อยู่นะ ส่วนใหญ่แล้วคนเราเนี่ยเวลาจะซื้อหรือจะผ่อนของอะไรอย่างส่วนใหญ่เราจะคิดถึงดอกเบี้ยแล้วก็พยายามจะส่งให้ สั้นที่สุดแต่ดอกเบี้ย จะได้เสียน้อยที่สุดไงแต่ว่าภาระการผ่อนมันจะเยอะซึ่งบางที เราต้องใช้เงินทั้งหมดเนี่ยของเราต้องเอามาผ่อน ซึ่งจริงๆแล้วเงินที่เราจะสำรองไว้ใช้นะมันก็จะหายไปตรงช่วงนั้น ตอนนั้นผมเอา รถไปรีไฟแนนซ์ไว้ กี่หมื่นผมจำไม่ได้นะก็พยายามส่งให้เยอะๆนะ จนกระทั่งผมมาอ่านหนังสือเจอหนังสือเล่มนี้ฮะ ก็เลย ทำตามหนังสือที่เขาแนะนำมานะข้อที่2เนี่ยฮะผ่อนชำระให้ต่ำที่สุดผมก็เลยเอารถไปรีไฟแนนซ์ใหม่รีค่ากลับมาอีก100,000แล้วก็ผ่อนชำระให้น้อยที่สุดก็คือส่งเดือนละ 2,000 2,000 เศษๆก็ประมาณ72งวด แล้วเงินแสนอันนั้นก็คือผมก็เอาไปขยายลงทุน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมพูดได้เลยว่างอกเงยมา หลังโควิดนะฮะจากถึงปัจจุบันเนี่ยงอกเงยขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวนะจากเงินแสนเดียวนะฮะตอนนี้มันวิ่งเงินมันหมุนอยู่ในระบบของมันอยู่ที่ 400,000 กว่า อันนี้ก็คือ เอาไว้รายละเอียดเรื่องนี้ผมจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังคราวหน้าว่ามันมีวิธีการแบบไหน แล้วก็มาถึงข้อที่ 3 ออม 50% ก่อน อันนี้จริงๆผมก็จะว่าออมก็หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ หลังจากที่ผมได้ปันผลจากกำไรออกมาแล้วเนี่ย ผมก็ลงทุนไปทั้งหมดเลยนะ เพื่อให้เงินมันขยายแล้วก็งอกงามขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ ก็เลยไม่ค่อยออม เพราะว่าผมเชื่อว่าการ เราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ย ค่าเงินมันลงมันตกอยู่ทุกวันไง เพราะว่าอย่าลืมว่าก๋วยเตี๋ยวเมื่อ10 ปีก่อนกับเดี๋ยวนี้ราคามันไม่เท่ากันนะ แต่ว่าค่าเงินมันเฟ้อขึ้น มันด้อยค่าลงอ่ะ มันต้องเพิ่มปริมาณขึ้น ก็เลยไม่ได้เอาไปฝากธนาคาร และช่วงนี้ธนาคารดอกเบี้ยถูกมาก ไม่ถึง50 สตางค์อ่ะ เลยว่าเอาไปลงทุนทั้งหมด พอได้มาเท่าไหร่ผมก็จะไปลงทุนแล้วขยายที่กิจการที่เราทำอยู่เรื่อยๆนะ ก็เลยไม่มีเงินมาออมเท่าที่ควร มาถึงข้อที่4 ข้อที่4ครับ อันนี้ข้อนี้สำคัญมากๆนะ กับหลายๆคนในที่ตอนนี้คือมันมีช่องทางที่การ ใช้จ่ายเนี่ยมันมีมากขึ้นนะ ข้อที่4ก็คือของสิ่งนี้จำเป็นจริงๆหรือเปล่ากับตัวเรา เราต้องดูว่าการที่เราจะสั่งของอ่ะสักอย่างหนึ่งหรือว่าเราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยให้เราใคร่ครวญดีๆอ่ะว่าของสิ่งนี้มันจำเป็นกับเราจริงๆหรือไม่ หรือมันมีของที่ว่าสามารถจะทดแทนหรือชดเชยอันเนี้ยได้หรือเปล่า บางครั้งการซื้อด้วยอารมณ์เนี่ย อันตรายมากนะ สั่งของโดยที่เราไม่ได้ใช้เงินสดซื้อเนี่ย การสั่งของทางออนไลน์นี่ก็ บางทีเราวูบลงไปเนี่ยตั้งสติไม่ดีเผลอเรากดเข้าไปเนี่ยบางทีมาเก็บเงินปลายทางหรือการโอนเงินเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้ฟักเงินออกไปจริงๆอ่ะมันทำให้เราไม่รู้ว่าเงินที่เราต้องใช้จริงๆอ่ะมันไปเท่าไหร่หรือว่าศูนย์ จาก เงินที่เรามีอ่ะมันออกไปเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ ซึ่ง สองข้อที่ผมเน้นจริงๆก็คือข้อ2กับข้อ4อ่ะคือผ่อนชำระให้ต่ำที่สุดกับของสิ่งนี้จำเป็นจริงๆกับเราหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเราซื้อเพราะความอยากได้ซื้อเพราะอวดคน ซื้อเพราะว่าเห็นช่วงมันโปรช่วงมันลดราคาช่วงมันแถมอ่ะบางทีเราซื้อโดยที่เรายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เลยบางทีเราดูว่ามันถูกแต่จริงๆมันก็เป็นเงินที่เราจะต้องเสียออกไป ถ้าเราเงินเก็บไว้ไปทำทุนหรือว่า ยื้อตัวเราเองอาจจะช่วงที่เราต้องใช้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะน่าจะมีประโยชน์มากมาก อันนี้กฎ4ข้อหลักของหนังสือเล่มนี้นะที่ว่าผม ใช้เป็นประจำคือแค่2ข้อผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเอง รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าความเป็นอยู่ เงินทอง ที่จับจ่ายก็ยังมีเยอะอยู่พอดีผมไม่ค่อยซื้อทองนะผมซื้อมาผมก็ขายเงินมาลงทุนไปอย่างอื่นหมดเพราะทอง มันขึ้นยากมันขึ้นแล้วมันก็ มันติดอ่ะบางทีมันก็ ไม่แน่ใจว่าทองมันจะหนึ่งจริงๆก็ มันดีอย่างสำหรับคนที่มีเงินเยอะๆแล้วก็เก็บรักษาดีๆอย่างผมเองอะเป็นคนที่เดินทางบ่อยผมก็เลยไม่อยากจะพกพาแล้วก็ใส่ อันเนี้ย มันเป็น4ข้อ แต่จริงๆตัวหนังสือเองเนี่ยเขาพูดถึงหลักหลายๆหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจเรื่องการบริหารจัดการต่างๆเนี่ย อย่างประโยคนึงอ่ะที่เขาพูดถึงว่าจงหาทางแก้ปัญหาให้คนผู้อื่นคือนั่นคือการทำธุรกิจนะแล้วก็จงพัฒนาสิ่งที่เรามีก็คือตัวเราเก่งเรื่องอะไรเรามีความสามารถแบบไหน เราก็เอาตัวนั้นมาหาเงิน และเรื่องนี้ที่อีกเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะอันนี้ผมชอบมากเลยนะก็คือการเลี้ยงห่านทองคำ นิทานเรื่องห่านทองคำเนี่ยผมคาดว่าเพื่อนๆทุกๆคนหลายๆคนเนี่ยคงอาจจะเคยได้ยินแล้วก็ได้ฟังมาตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กๆแล้วนะ บางที อันนี้ผมจะว่าจะทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งว่าคุณค่าห่านทองคำคุณหรือเปล่าอันนี้ก็คือบางทีมันจะมีปลีกย่อยลงไป ที่เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงห่านทองคำเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ดูแล หรือว่า เอาใจใส่ห่านที่เราเลี้ยงอยู่ ห่านเนี่ยบางทีมันก็คือช่องทางรายได้ของเราช่องทางหนึ่งนะถ้าเรามีห่านหลายๆตัวเราก็แสดงว่าเราก็มีเงินเข้ามาหลายๆทาง อย่างนู่นบ้างอย่างนี้บ้างเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีเงินหมุนเข้ามาเรื่อยๆพอเรามีทุนมากมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถจะต่อยอดธุรกิจอย่างอื่นต่อไปอีกได้เรื่อยๆ ผมเองก็เริ่มต้นมาจากติดลบนะฮะผมก็โดนฟ้องล้มละลายฟ้องอะไรมามากมายก็มาปรับตัวขึ้นมา อายุมากขึ้นแต่เราก็ยังไม่เคยท้อถอยนะ ก็พยายามสู้แล้วก็ดึง ศักยภาพที่เรามีว่าอะไรบ้างนะเราก็มาเสริมเติมของเราอยู่ตรงนั้นนะ เรื่องห่านทองคำเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราทำธุรกิจอะไรที่เรา ไม่ได้เอาใจใส่หรือเราละเลยเนี่ย เท่ากับเราขาดการให้อาหาร ห่านตัวนี้นะและห่านมันจะออกไข่ให้มาเป็นเต็มๆหรือผลผลิตของห่านเนี่ย มันจะได้ดีอย่างนั้นจริงๆหรือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูตัวเราเองก่อนว่าเราดูแลห่านของเราดีแค่ไหน เอาใจใส่ห่านเราดีแค่ไหน บางครั้งการที่เรา ทุ่มเทขายกิจการไปนะคือนั่นคือการเราอาจจะการ เราที่ฆ่าห่านโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ อันนี้ก็คือเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องห่านทองคำนี้ผมว่าจะทำคลิปแล้วก็มาพูดกันดูอีกทีนะ แล้วก็มีอีกประโยคนึงกับหนังสือเล่มนี้นะที่เขาพูดถึงว่าจงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตอนที่มันยังเล็กอยู่หมายถึงว่า กิจการต่างๆถึงอาจมันจะดูไม่ใหญ่โตไม่ได้ครอบคลุมอะไรแต่ว่ามันก็ ยังจะยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตขอให้ทำมันไปซะ ลงทุนลงมือแล้วก็ ลุยไปกับมันซะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ72ชั่วโมงกฎ72ชั่วโมงเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าเราหากจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างนะจงลงมือทำภายใน72ชั่วโมงนะไม่งั้นเราจะไม่มีโอกาสได้ทำเลยไม่ว่าการจะทำงานอะไรต่างๆกันสิ้นอันนี้ก็คือ หลักที่เราเอา มาคิดแล้วก็มาทำปฏิบัติตัวนะ แล้วก็มาอีกข้อหนึ่งก็คือข้อนี้ก็คือ อย่ารู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่มันแย่เกิน7นาที ถ้าเรารู้สึกเรากุ้มหรือมีเรื่องเครียดอยู่ในหัวเนี่ยพยายามสลัดมันหลุดให้ไวๆอย่าให้เกิน7นาทีพยายามตั้งสติไว้ แล้วก็รู้สึกตัวตลอดถ้าเหตุการณ์อะไรที่มันเกิน7นาทีแล้วมันจะฝังอยู่ในสมองเราลงไปในลึกมากแล้วเราจะสลัดมันหลุดยากอาจจะใช้เวลาหลายๆวัน และข้อสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะมาคุยจริงๆอ่ะซึ่งจริงๆแล้วหนังสือเนี่ยเขามีเยอะ มี เรื่องราวเป็นหนังสือที่อ่านง่าย ผมพูดถึงข้อสุดท้ายนะคือมาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะ ก็จากเด็กเนี่ยคือเรื่องเนี่ยบางที มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเด็กที่ว่าเขาเจอสุนัขแล้วก็สื่อสารก็ได้นะ มันมีหลายๆเหตุการณ์อย่างที่ว่าเงินก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างในชีวิตใช่ไหมแต่มันจะสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเลยตอนที่เราไม่มี เนี่ยเป็นคำพูดที่อยู่ในหนังสือเนี่ยเยอะมากนะครับค่อยๆอ่านกันไปทบทวนกันไปหลายๆรอบผมว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากๆเลยนะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือธุรกิจอะไรก็ช่าง อ่านเล่มนี้เถอะ ก็ อยากให้ได้อ่านลองอ่านกันดูนะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าเป็นยังไงบ้างหนังสือเล่มนี้อ่านง่ายครับ ราคายังอยู่ที่สูงอยู่นะตามที่ร้านหนังสือก็ยังหลักร้อยอยู่นะแต่ผมซื้อมาราคามันถูกตอนนั้นคือเขาดัมออกมาแล้วพอดีผมซื้อเป็นหนังสือมือสองเล่มละ20กว่าบาทก็ซื้อมา5เล่ม แล้วพอดีก็ได้มาฟรีอีกเล่มหนึ่งก็รู้สึกดีนะ ผมไปไหนผมจะพกติดตัวตลอดแล้วก็พยายามอ่านซ้ำๆยิ่งอ่านวันครั้งแรกหนึ่งรอบแรกกับรอบที่2รอบที่3รอบที่4ความคิดเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ผมเชื่อว่าหนังสือเนี่ยมันดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันสร้างชีวิตได้จริงๆนะ ผมเองยอมรับจริงๆว่ามีทุกวันนี้ขึ้นแล้วก็รู้สึก ใช้จ่ายมีเงิน เข้าออกอยู่ ก็มาจากหนังสือเล่มนี้ อ่านกันนะครับเพื่อน อ่านกันนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการกดติดตามและก่อนรับ ฟัง คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะแต่ก็อยากให้มันมีประโยชน์สูงสุดกับเพื่อนๆที่ เข้ามากดติดตามแล้วก็รับฟังกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ